I don't get what I want, I get what I need. Every single day I'm heading off to my dream, and I get everything that I damn well please. I don't give a damn if you all.
กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ถึงเวลาที่ผมจะได้ใส่ นี่ ขาจับกันสะบัด นี่ขาจับกันสะบัดสีดำรุ่น Yamaha R six นะครับ ฟาเกีย นะครับแบรนด์ฟาเกียแล้วก็ อันนี้จะเป็น YSS นะครับ ที่ผมเคย unboxing ไปให้ดูแล้วนะครับ มา มาดูอันฟากี้บ้าง ฟากี้นี่เพิ่งได้รับมาสดๆร้อนๆเมื่อกี้เลยนะครับ ก็รับปุ๊บ รับของเสร็จปุ๊บก็เอามาให้ทุกคนได้ดูเลย ไปตอนใส่เลยแล้วกันนะครับ โอเค อันนี้แกะออกมาแล้วเรียบร้อย นะครับ ฟา ฟาเกีย เนาะ อ่านฟาเกีย อ่านผิดตลอดเลย นี่ อันนี้น่าจะจับตรง ตรงนี้นะครับ ไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่านะ จับตรงนี้ อืม จะน่าจะจับฝั่งนี้ ครับ จับอย่างนี้เลย ก็จะ เดี๋ยวจะลอง นี่ ก็น่าจะประมาณนี้ นะครับ มันมี มีคู่มือมาให้ด้วย อืม คู่มือ อันนี้คู่มือ มาใส่น็อตอะไรยังไง นะครับ แล้วก็นี่คือน็อตที่เขาให้มา แล้วก็อันนี้ขาจับนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา จะติดตั้งกันเลยนะครับ ครับก็ตอนนี้ใส่เสร็จแล้ว นี่ฟากี้ ฟาเกีย ฟาเกีย <gasps> ฟากี้นะ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็โชค ถามว่าใส่ยากไหมแรกๆก็งงนะครับ งงว่ามันใส่แบบไหนอะไรยังไงครับ ก็โทรถาม อีกกึ๊บนะครับ แล้วก็เปิดดูในเน็ตด้วย ของร้านเลยนะครับ โอ้มันหนึบดีอะอันนี้ปรับไว้ อันนี้ปรับไว้หนึ่งนะ โอเค เดี๋ยวผมจะปรับสัก ประมาณ ยี่สิบแล้วกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แปด สิบเก้า ยี่สิบ โอเค ดูยี่สิบ อืม โคตรหนืด จริงๆ ขี่ในเมืองอ่ะ ปรับไว้สักประมาณห้าก็พอละ สักสองสักห้าพอ เพราะว่าเราไม่ได้ขี่เร็ว เดี๋ยวผมจะปรับมาให้มันสุดเลยแล้วกัน เพิ่งใส่เสร็จเลยเมื่อกี้ คุณพ่อคนใส่นะครับ <coughs> วิธีใส่ไม่ยากนะครับ ก็ ถอด เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นี่เนี่ยมันจะเป็น มันจะเป็นแบบนี้เลยนะ นี่ แล้วก็ตรง เสียงรถดัง เขาเรียกว่าน็อตเดิมตรงนี้นะครับ ออก แล้วก็ เอาตัวเนี้ยใส่ลงไปก่อน ไม่รู้ว่าแสงเห็นไหม ใส่ลงไปปุ๊บ แล้วก็ก็ขันน็อตตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นฐานนะครับ ล็อกเป็นฐานปุ๊บ เราก็ใส่ คือเราต้องวัดบูทนะครับว่าให้มันพอดีกับ ให้ ให้การสะบัดมันไม่ต่ำไม่สูง โอ้รถแจ๊บซิ่งยังวะ ให้การสะบัดมันไม่ต่ำไม่สูงเกินไปนะครับ ให้มัน balance กัน แล้วก็การสะบัด ต้องไม่แน่นเกินไปนะครับ ต้องให้มันให้ตัวได้ มันแบบขยับได้นะครับ อันนี้ก็ขยับได้นิดนึง โอเค นี่ครับ ขาจับของฟาเกีย งานดีมากเลยฟาเกีย มีหลายสีด้วย สีน่าจะเป็นสามสีมั้ง ไปดูใน Lazada นะครับ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวมี คลิปออกไปลองขับ เดี๋ยวจะทำเร็วๆนี้แหละนะครับ มีเท่านี้แหละคลิป <laughs> เหนื่อย ไม่รู้จะพูดอะไร ร้อนด้วย โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ